วันนี้เราจะมาสรุปโครงการผักบุ้งสวยของห้องกระต่ายน้อยด้วยกันนะคะ โดยมีจุดประสงค์ เพื่อให้เด็กๆได้เปรียบเทียบการเจริญเติบโตของผักบุ้งในที่ร่มและกลางแจ้ง ระยะที่ 1 คือ ระยะเริ่มโครงการ โดยได้เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 14 กันยายน พ.ศ. 2564 ถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกิจกรรมกันเลย
ระยะที่ 2 คือระยะพัฒนาโครงการ เมื่อเราได้นำเมล็ดลงไปในกระถาง2กระถาง ซึ่งแต่ละกระถาง กระถางแรกจะอยู่กลางแจ้ง กระถางที่2จะอยู่ในร่ม เวลาผ่านไป 7 วัน เราจะสังเกตเห็นอะไรบ้าง และเวลาผ่านไป 15 วันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จากนั้นก็ได้ช่วยกันวัดความสูง กระถางในร่มและกระถางกลางแจ้ง ติดตามการเจริญเติบโต เปรียบเทียบความสูงของลำต้น และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของลำต้น บันทึกลงในสมุดบันทึกการเจริญเติบโต แล้วเด็กๆติดตามในภาพกิจกรรมได้เลยค่ะ ระยะที่ 3 สรุปโครงการ
โปรเจกต์ของเราถึงไหนแล้ว ได้วัดหรือเปล่า มันสูงขึ้นไหมหรือมันตายแล้วอ่ะถามน้องแองจี้ดีกว่า ผักบุ้งหนูเป็นยังไงบ้างลูกเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
น้องจะโตแล้วค่ะ
โอ้จะโตแล้ว ดูแลมันยังไงนะ แองจี้ทำยังไงลูก
ลอง
แองจี้รด
เอาน้ำใสค่ะ
เอาน้ำไปรดใส่ปุ๋ยด้วยหรือเปล่า
ใส่ค่ะ
กระถางหนึ่งอยู่ตรงไหนมีสองกระถางทำยังไงคะ
ตั้งไว้ใกล้ๆกัน
อ๋อตั้งไว้ใกล้ๆกัน แต่ไป โบนัสค่ะโบนัสมาแล้ว
บุ้งหนู โตค่ะใบก็เยอะด้วยค่ะ
ผักบุ้ง อ๋อใบเยอะ
เขียวเข้มค่ะ
ใบสั้นหรือใบยาว
ใบยาวค่ะ
ใบยาวต้นลำต้นเป็นยังไงลูกสั้นหรือยาว สูงเคยวัดไหมคะเอาไม้บรรทัดวัดไหม
ช่วยค่ะ
โอ้ เก่งจังเลยอย่าลืมวาดรูประบายสีลงในแบบบันทึกการเจริญเติบโตด้วยนะคะแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะระบายสีเข้มๆเลยเราอนุบาล3แล้วอ้าวต่อไปน้องไปเอาผักบุ้งมาโชว์เพื่อนหน่อยสิมันโตหรือยัง
บุ้งอยู่บ้านคุณยาย
ค่ะ
ครู
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะมันโตแล้วมันสูงแล้วใช่ไหมคะต่อไปน้องมินมินไหนผักบุ้งหนูเป็นยังไงแล้วเล่าให้คุณครูฟังหน่อยเลยกระถางอยู่ในร่มเป็นยังไงลูกสั้นหรือยาว
ยาวค่ะ
อ๋อลำต้นยาวแล้วถ้าอยู่กลางแดดเป็นยังไงคะลำต้นจะ
มันต้องสีเขียว
สั้น ค่ะโอเคนะคะ ต่อไป ได้คำตอบจากเพื่อนๆแล้วนะคะเอาโดนัทผักบุ้งในร่ม มันเป็นยังไงแล้วตอนนี้
มันสูงค่ะ
มันสูงและลำต้นมันเป็นยังไงคะ
ยาวค่ะ
ยาวแล้วใช่ไหมคะทีนี้คุณครูถามอีกครั้ง กระถางที่อยู่ กลางแดดมันเป็นยังไงคะ
ต้นสั้น
ลำต้นเป็นยังไง
ต้นสั้น
ลำต้นสั้นแล้วสีของมันเป็นยังไงบ้าง
สีเขียวเข้ม
โอ้สีเขียวเข้มเยี่ยมนะคะดูแลมันดีๆไอเดียนี่นะกระถางที่อยู่ในร่ม ผักบุ้งของเราเป็นยังไงบ้าง
ผอมค่ะ
มันจะผอมแล้วลำต้นมันจะเป็นสีอะไร
เขียวอ่อน
เขียวอ่อนทีนี้คำถามต่อไปนะคะ กระถางที่อยู่กลางแดดค่ะ กระถางที่อยู่กลางแดดเป็นยังไงลูก
เขียวเข้มค่ะ
ลำต้นจะเป็นเขียวเข้มแล้วใบมันล่ะใบมันจะเป็นยังไง
สั้นค่ะ
เอาใบจะสั้นกว่าในร่มใช่ไหมคะโอเค ต่อไปเนตันครับผม คุณครูจะถามเนตันว่าผักบุ้งในร่มเป็นยังไงแล้ว
ผักบุ้ง
ตอบคุณครูหน่อยครับ
มันเริ่มโต
โตแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
โตแล้วมันยังไม่ออกเม็ด
มันจะสั้นหรือมันจะยาว
มันสั้น มันยาว
มันจะยาวในร่มในร่มมันจะยาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ากลางแดดล่ะ
ถ้าตากแดดมัน
ครับ
ของผม ไอ้ที่ตากแดดของผมนะครับมัน สูงเยอะ มันมีสั้นมากแล้วมันก็สูงเยอะมากเลยครับคุณครูสูงเยอะมากเลย
ครับ แล้วสีมันเป็นยังไงอะครับ
สี
สีอะ
เขียว
โอ้เป็นสีเขียวสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้ม
สีเขียวเข้ม
โอ้ว้าวเก่งจังเลยเยี่ยมเลยสุดยอดเลยนะครับเก่งมากเก่งมาก นะคะอ้าวแล้วเด็กๆทุกคน ฟังนะคะ หนูอย่าลืมระบายสีบันทึกการเจริญเติบโตระบายสีพื้นด้วยนะคะเด็กบันทึกคำพูดของเด็กๆด้วยว่ามันเป็นยังไงนะถ้ายังเขียนไม่ได้ก็ให้คุณแม่เขียนให้ดู ผักบุ้งโตไปเนี่ยห้องเราจะทำอะไรดีนะกับผักบุ้งช่วยคุณครูคิดด้วยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกว่าผักบุ้งเราทำอะไรได้บ้างใครจะถามยกมือก่อนแล้วก็เปิดไมค์นะ มีใครจะถามไหมเอ่ย
ผมครับผมครับ
อ๋อเนตันจะถามเอาเพื่อนๆปิดไมค์แล้วฟังเนตันนะคะเอาเนตันถามมา ถามว่า
คุณครูครับต้นผักบุ้งของผม
ครับ
มันเริ่มสูงแล้วเริ่มสูงเพราะว่าผมเอาไปตากแดดแล้วก็รดน้ำต้นไม้ทุกวัน
เก่งจังเลยเห็นไหมแล้วทุกวันเขาเรียกว่าถ้าเรารักผักเราเอาใจใส่เขาดูแลเขาสม่ำเสมอเดี๋ยวเขาก็จะโตแล้วก็จะสูงขึ้นทำให้เรานะสามารถเก็บมารับประทานได้อะไรเงี้ยนะคะดูแลดีๆเหมือนเราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเราเอาใจใส่ก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาในสิ่งที่สวยงามนะคะเยี่ยมมากเนตัน ต่อไปใครจะถามอีก
โบนัสค่ะเห็นน้องโบนัสยกมือ
โบนัส โบนัสยกมือแล้ว โบนัสเปิดไมค์ก่อน เริ่มค่ะ
ผักบุ้งผัดแล้วใช้ผักบุ้งมาผัดค่ะ
อ๋ออยากใช้ผักบุ้งมาผัด ผัดอะไรดีนะผัดแบบไหนนะ เอ๊ะเพื่อนคนไหนจะบอกนะ ผัดแบบไหนลูก ผัดใส่อะไรเอ่ย
ใส่หมู
ผัดใส่หมูโอเค เยี่ยมค่ะเยี่ยม ใช่ ผัดใส่หมูเนาะ น่ารักจังเลยออกความคิดเห็นมาแล้วผัดใส่หมูอ้าวต่อไปใครจะถามคุณครูอีก มีไหมคะ ใครจะเสนอ
มีไหมนะไอเดีย เขาบอกว่ากินผักวันละนิด ผักบุ้งนี่แหละมีวิตามินเอทำให้ตาสวยแล้วก็ผมสวยด้วยนะ ถ้าไม่เชื่อลองทานตั้งแต่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไอเดียว่าไง คนสวยเร็ว อีก2 นาที
ครูถามเมื่อกี้ครูถามว่าอะไรนะคะ หนูไม่ได้ยิน
เอาเลยเขาถามคุณครูถามหนูว่า หนูจะมีอะไรจะถามคุณครูไหมเกี่ยวกับผักบุ้งเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับผักบุ้งเนี่ย
นี่ค่ะ
เวลามันโตขึ้น เราไปทำอะไรได้บ้างอะ
เอาไปผัดค่ะ
เอาไปผัดนะคะหนูชอบทานไหมคะ
ค่ะ
โอ้ทานผักบุ้งเยี่ยมมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว เก่งจังเลยน่ารักที่สุดเลยนะคะ คุณครูทุกคนและ เพื่อนๆก็คิดถึงซึ่งกันและกัน ใกล้แล้วมั้งคุณครูว่าใกล้จะได้เปิดเทอมใกล้จะได้เจอกันแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ เราได้คุยกันเรื่องโปรเจกต์ของเราใช้ไม้บรรทัดวัดให้คุณครูด้วย ว่าในร่มสูงกี่เซนและ กลางแจ้งสูงกี่เซนและจะได้ตอบคุณครูด้วย ได้นะคะอย่างเช่นใบกลางแจ้งเนี่ยมันจะสั้นหรือมันจะยาวกว่า ในร่มอย่างเงี้ยหนูวัดให้ด้วยนะคะ โอเคไหมคะได้ยินเสียงคุณครูทุกคนนะคะ
เมื่อเวลาผ่านไปได้ 20 วัน ผักบุ้งสวยมีการเจริญเติบโต วัดความสูงได้ 20 เซน โดยใช้ไม้บรรทัดวัด แล้วก็ได้บันทึกลงในสมุด บันทึกการเจริญเติบโต แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ถ้าผักบุ้งเราเจริญเติบโตแล้วเด็กๆคิดว่าจะนำผักบุ้งประกอบอาหารอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูภาพที่เพื่อนส่งมาให้เราได้ชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย